3คนตรงนั้นอ้าวแล้วอีกคนนึงอ่ะ กูเงยหน้าแล้วไม่ใช่เหรอ ยังอีกเหรอ ตายากยังศรัทธาในตายากอยู่เหรอ ฮะ เมื่อกี้เขาปัดระเบิดนะครับเครื่องที่ผมกระทืบไว้ตรงนู้นอ่ะน่าจะไม่เสร็จหรอก เองยังศรัทธาในตายากอยู่เหรอ โอ้โหตัวมันเอี้ยวตัวเรามาเลยเห็นปะ พวกเองยังศรัทธาในตายากอยู่เหรอ ทุกคนมันยังศรัทธาในตายากอยู่เหรอว่าไงวะ ยังศรัทธาในตายากอยู่ยังศรัทธาในตายากอยู่ ปัดไม่ขึ้นหรอกครับผมบอกเลยคือเซิร์ฟหู ร้องอ่ะจริงๆเจอ overcharge ไปทานาตะเกียงอ่ะร้องอ่ะผมบอกให้ โคตรทรมานนะเนี่ยผมบอกให้ มาเป็นไรวะ ไม่ร้องเหรอร้องเจออย่างเงี้ยไปอ่ะ สวัสดี ยังศรัทธาในตายากอยู่ไหม เฮ้ยทำไมมันตายยากอยู่นานจังไงตัวนี้ ทำไมตัวนี้มันตายยากอยู่นานจังอะ ไอเดวิดปั่นเครื่องนี้แล้วระเบิด ทั้งวันนะครับ ดูดิ OP ชิบหายครับผมบอกเลย ถึงต่อให้จุกได้ก็คือแบบมันทื่อไม้ไวขึ้นอ่ะโหแม่งยากกว่าทุกคนผมบอกเลยจริงๆ ทุกคนดูครับ จะเล่นยังไงครับ ตายยากมันกดพุ่งเข้าไม้ไม่ได้แล้วไง ผมนึกว่าจะกดมาไหมไม่ ล้าง มันยังศรัทธาในตายากอยู่อ่ะ ผมบอกให้ หมดครับโอเจอ overcharge ไปเกลี้ยงครับ ระเบิด ไอเลโอดี้เอโรดี้มาแตะเครื่องนี้ครับ ยังศรัทธาในตายากอยู่ <laughs> สู้ไม่ได้ครับผมบอกอันนี้ add-on แดงยังไม่ได้ใช้นะทุกคน อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ add-on แดงผมเลยนะครับ ทุกคนคิดดูนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ add-on แดงเลยนะ อ้าว เรียบร้อยดิ ล้างหมดก็เรียบร้อยดิ ล้างคือคิดว่าล้างแล้วจะไม่ติดทานาก็แบบว่าจุกได้อะไรอย่างเงี้ยก็นี่ไง ล้างก็นี่ไง นี่ไงล้างก็นี่ไงตะเกียง7ไง โอ้โห เย็ดเค คือต้องเป็นตี้สี่เท่านั้นนะครับถึงจะรอดอ่ะหรือถึงจะปั่นไฟได้อ่ะถ้าไม่ใช่ตี้สี่นะไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้ครับ ตายยากปะสถานในตายยากอยู่ปะ ยังศรัทธาในตายากอยู่ โอ้โหสุดจริงๆว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสุดเลยว่ะ นี่ผมเล่นผมยังไม่ได้ใช้ add-on แดงเลยนะเว้ยมันจะปั่นไม่เสร็จ ไอ้เหี้ยคือแม่งสุดจริง ปั่นเยอะเหรอน้องปั่นไปเยอะเหรออีกระทืบไปเลย น้องล้างมาเหรอ น้องล้างมาน้องก็ติดอีกอะดิ เราอยาก อีทืบเครื่องไว้น้องติด overcharge ใช่ไหม ได้อยาก โอ้โห โอ้ย โดนด่าแน่นอนผมบอกเลยเกมเนี้ย มันทรมานเกินไปเว้ย จริงทุกคนมันทรมานเกินไปครับ แต่สี่คนก็ไม่ได้ เอาง่ายๆคือหนึ่งต้องจุกได้ก่อนคือจุกได้ในที่นี้คือถึงปั่นถึงถ้าติดเครื่องมา ก็โดน add-on แดงถูกปะแล้วคือไอ้อ้วกอันเนี้ยเซตเนี้ย patch เก่าอ่ะ patch ที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันนะก็ปั่นช้าอยู่แล้วเว้ย get ปะ แล้วเจอ overcharge ไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิด overcharge แล้วปั่นระเบิดแล้วติดทานาก็ปั่นช้าเข้าไปอีกเพราะว่า ธนา buff มาและ gameplay มันเพิ่มต้องปั่นไฟเพิ่มอีก10 วิโอ้โหทุกคนแม่งคือที่สุดของความทรมานเว้ย ไอ้พวกนี้ยังศรัทธาในตายยากอยู่ครับใส่มา4 คนเลยครับเรียบร้อยครับได้ใช้ประมาณ 2-3 ที ที่เหลือก็คือ ฟรี ที่เหลือคือใช้ฟรีอ่ะตายยากที่เหลือ โอ้สุดจริงๆครับแต่ผมว่าอันนี้อาจจะไม่ต้องใส่นะอาจจะไม่ work จริงๆต้องใส่ล็อกเครื่องอะไรถูกแล้วแล้วก็อ้วกใส่พวกเครื่องที่มันไม่ได้ล็อกไว้ ผมลืมไง ผมเห็นล็อกเครื่องแม่งเหมือนโดน nerf ก็เลยแบบว่าไม่ใส่แม่งไม่ใส่นี้แทนอันนี้กลายเป็น11 วินะ โอ้สุดจริงๆครับ charge overcharge ที่สุดเลยครับ meta มาแน่นอนครับถ้าไม่โดน nerf นะที่สุด ผมบอกเลยที่สุดครับจริงๆ